สบ,บายดีทุกคนเมื่อนี้ขาพระเจ้ามอมเหล็กเนาะจะพาทุกท่านไปยามรียามตอนตอนงกันเพราะเมื่อคืนนี้มีฝนตกมาแหง้งคืนนี้บางทีปลามันลงรีลองไปยาม้ำก่อนไปยามกัน,กนมึงได้อสดงลายอยู่บ่มือนฝนตกลงมาส่วงเดือน10เนาะส่วนนี้เดือน10บเมืนเดือนที่ปลาปลามันจะมักลงรีเก็ม,มองหอยก่อนตอนนี้ หอยซลีลายเลยพี่น้องเอ้ยพาทุกท่านไปเบ่งน้ำกันมาแถวทงไฮทงนาบ้านเฮานี่สิมีปลาลายบ่อถ้าปลาลงลีไลแสดงว่ามีปลาลายเนาะเด้บรรยากาศทงไฮทงนาหงมอมเล็กเขากำลังสิถอกพี่น้องเอ้ยกำลังิสด้เก็บเกี่ยวตามฤดูกาลแล้วปีนี้เขาก็งายอยู่ปน้เขาเป็นลำเป็นกอดีปีนี้นะ คาดว่าจะได้ยูซำลอยสอบพวกกลุ่มพวกกลุ่มกินภายในอยือน,นเนาะนหนามลายทางลองเบิงวิธีการหาปลาดักปลาเคยเห็นมาแต่ละปีที่กินได้อยู่หอ,อนมันปีนี้ได้บอปีนี้แต่ละปีก็พอได้เห็ดปลาเด็กปลาเด็กหรือปลาปลาหล่าเนะาะภาษาไทยก็จะเอิด ก็พอดีเห็ดได้อยู่ได้กินอยู่ได้พอกอกำลังสิหอดทางหรีเพามันสิมีสิได้อยู่บ่อนี่โอ้ยมาส่งเถอะเนาะมึงน้ำกันก่อนมีหอยคนมาเอา,าบ่ดอบานนี่เนาะนั่นๆๆๆๆ มีเชียงอยู่พี่หน่องเลยมีเชียงคือต่ำตึงต่ำอยู่อ้าวมจักปลายอยากขึ้นอยากลงโอ้คือว่ามีปลาลายลายเติอดอยู่ได้นี่ ดีว่ายายดีหน่อยพี่น้องเอ้ยดีหน่อย,อยเอาไว้ดักน้องเจ้าของนี่นมีคนมันเอาแล้วนี่นะนี่มันบ่ได้มันสับนี่มีคนมาดักปลาแล้วโมได้เด้เนาะมาเอานี่หลักของกินของอยู่กันตลอดเรื่องชีได้พี่น้องเลยแถวบ้านนองบ้านนานะเพื่อมันบยย่ได้ลุ้เจ้าคนอยากเอานี่ โหดอืมที่น่อยเห็นอยู่ปัาป้ามันโดดนะโอ้ยมอเนี่ยเออเนี่ยเนี่ยคืออะไรเนี่ยปูโดดจะนั่นอยู่นี่ตัดป้าเลยเนี่ยเห็นมั้ยบอก เห็นที่บ่อยนี่น um ี่นี่นี่นี่ปลานี่นี่ปลาตัวนึงนี่เงียงข้างนี่นะอันนี้เป็นปลาเลี้ยงที่ห้องบอกชื่อว่าอะไรก็ข้อน้อยนึ่นะโอ้ยอ่าขี้ขี้เพิ่นข้างพี่น้องเอ้ยนี่นะขี้เพิ่นเกาะซ้ายนี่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 ขี้เพิ่นเกาะอันนี้นี่เพิ่นไปบ่ได้ <laughs> ôi chồng thế nó ư ừ. đứng nhanh ngồi giật ngọc nè mà nè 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 Ừ ôi con nè thế nè nó. โอ้ยหากระปพื่แล้วพี่น้องเอ้ยมือหนึ่งป้ากล่องไม่ได้ก็เลยป้ากล่องก้อนน้องจีนนี่โอ้ยมันจะต,ตายเลยเป็นข้างมืดขึ้นนี่มาจักโอ้ยอนก็นมาหลอนอป้าบ่อนสนั่นเลยเนี่นี่ชิพาพี่นอ้องมาเบ่งบ่อนไหนพี่นอ้องมาเบ่งเด้อ นั่นคอาผู้าวเห็ดเอา่มีปลาบ่มีปลาพี่น้องเห็นอยู่บ่เห็นอยู่บ่มเ่นด้ๆๆๆอาู้ขาวบอกเอาเอา,เอา,เอามีปลาบมีปลาองพกก้านเห็นเดี๋ยวจะมาดูตาให้บาง โอ้ยหลายๆๆบอกเลยว่าหลายปลาเนี่ยเออมีเงาเบื่องเงาตรงกันมริษวนน้ำปลาหลีชวนนียมาเบื่องปลาเป็นบืนฮึฮ่าต่างกล่องให้เบื่อง

ข้าบองก้ากวกยูทเริ่งนำอยู่ทเท่งกัชอมล้อมอยู่พูกการเทาบดักไหวเพราะว่าเท้าจิกแบบตกตกยามแหลงมาแล้วเขาจะดักไหวจิ้นมันนะกว่าจะดักไหวจินตกแยมแหลงนําหล้กก็ค้างไหวอ่าส่วนที่มันหลักออกได้ก็มันจะไปถึกตรของเขาอยู่ลุ่มเนาะอันนี้แม่เท้าดักไหว บางทีก็มีมีพวกจิลลุมขึ้นมานํามพวกจิลลุมบืนขึ้นมานําแล้วก็ขึ้นบบได้ตอนนี้นี่เห็นบุปกนี่คราวจะเอามันบบได้เลยบ่มีอุปกรณ์เอานี่ยกวตื้อแต่ก็ขู่มากเหมือนี่บุาคาิดว่าสิมีปลาลายปานนี่นี่มันมีปลาใหญ่น้ำพี่น้องมันมีปลาใหญ่น้าแต่ว่ามันร่งแล้วมึงกินกว่าขาประจับไปกวนมันอยไม่ในี อ่าน่ะโดดดินบอมามาเบิ่งนี่ก็มีความซุกในพี่น้องเลยแบบมันได้กินไายธรรมาศาสตร์เห็ดหายแบบเข้าเห็ดเวียกมาไม่เมื่อยอลไเห็ดเวียกที่สูเวียกสูง,งานแบบต้องเล้วนกับนาคอมนายยังค่ะแล้วมาพอา่อนไข่ยูทงไหยทงนาไปเลยแล้วมาเห็นป้าแบบไม่ลายในธรรมาศาสตร์แบบ ก่อนที่เขาเคยอตอนที่เขายัางหน่อยเขาเคยหายอยู่ห่ากินแบบนี้นะเขาเคยมีความชุกกับมันเลยแล้วเขาหญ่มาแล้วเขาไปบุญเหวียบุนงานเลยเขากินหอนมันย่างเข้ามามาเห็นแบบนี้มาขอแบบนี้นะเขามีความสุขเลยค่อคนขา่ายเป็นไรเติบจากสิ่งที่เคยเมื่อยกะแต่บเมื่อยเนาะคอนข่ายอาทิตย์ละเทืออาทิตย์ละเถี่ยวมายามหาย,ยามหน้าแบบนี้ บางคนที่ไปเฮดเบียดอยู่ใกล้บ้านใกล้เมืองมาเห็นแบบนี้กะกะอาจจะคิดห่อนอยู่เนาะบอนเคยห้าอยู่ห้ากินปีงปลาย่ามเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดสิบสองนี่มั่นมั่นในปลาหนะเขาปิ่งกินกับตามหมักทัวบอตามหมักแดงบอแบบนี้คุยตมหมักทัวเก็มกับพักขยัยงบอพักอีตูบอ่นี่โคตรแสบเลยพี่น้องบอกเลยขาว่าเจ้าโคตรมากมาก,มากบอจะไปอยู่ไซก็ตาม อยู่ในเมืองอยู่ไชแบบต้องในมาแล้วเดือนนี้หรือว่าอยู่ไกลบ้านก็ต้องได้มาแล้วด้มาห้อยู่หากินกินปูกินปลาเนาะกบย่ำนี่ก็มั่นอีกกินกบปีงกบปิ่งเขียดกับตำบางทัวปิ่งปลาดุกโอ้โหดขักเลยบอกลวนคนที่ย่งบบเคยลองค่ะกันว่ามันจะบบปันใดนะว่ามันจะบแบแซบแต่ขาระเจ้าผู้เคยกินมาแต่น้อยเท่าไ่นี่ขาโบเจ้าหมัก ติดอาหารมันหนอกไรกว่าอาหารไรเมืองเบื่อเหมเด้อคนติ่ไปกรุงเทพบอไปเห็ดเวียกอยก็ท่กหมอบอรหรือว่าเห็ดเบียกอยแล้วก็ลงแข่งจันที่ห่างบ้านห่างเมืองอาหารมันหนอกมันหน้าเฮาแ่บสุดเลยข้าพระเจ้าจะยามรีกเด้อพี่น้องมันนี้ตั้งกล่องไว้ใช้แล่มือกล่องก็บ่มีมันนี้ไป้ตั้งน้ำกุกใหม่กุกตอกนี่ก็ได้ Mẹ. Đừng ở đây. เบึ่งน้ำกันเป็นอะไรได้ยู่ออบออือเบิ่อตัวนี้แล้วผี่น้องเลยก้อนชิบ่ได้ก็คือนี่นี่เขาทรงรักทานไว้ห้แล้วนี่โ<ฮ>อยวนเลือใจเห็นหล่ะก,ก็ได้เห็นบอมีกุ้งซิ้วอยู่ในเท่งที่งโคกแล้วมีหอยตีนหอยตีนนีนมาก่อนเนี่ยอืม คือข้าเจ้ายามไปแล้วประคอไปยังนี่ลงนีนเบิดเลยแหละแต่ขา,าเจ้ามาบ่าท่านเนาะมาสวยนยน้อยหนึน่งชิงที่ได้เมื่อก็ซํำนี่ต่ว่วอยากทายให้พี่น้องเบิ่งเนาะปูปลาหน้าหนำอยู่บ้านเมืองเฮาหรือว่าอยู่ทงไหทงหนาบ้านเฮานี่ยังอุดมสมบูรณ์คือเก่าพี่น้องเลยอ่าย่างลายยังโบดับโบขาดเนาะบางคนก็นว่ามันสีดับสีขาดยังโบดับอ่ามาเบิ่งแม่ดูดอง,องดองอยู่เลย ถ้าว่าขาพระเจ้าเอาอืมนี่คือปลาสิขืนเทิงเนาะอันนี้มันอยู่ลุ่มเนาะแต่ขาพระเจ้ากัดไว้ถ้าหากว่าขาพระเจ้าปล่อยปล่อยหรือว่าโบกัดไว้นี่มันสิไปมันสิไปอยู่เทิงมันสิไปอยู่เทิงแห้งร้ายในแถวปลาเขาเนี่แห้งร้ายแห่งมีแต่ปลาใหญ่ปลาคอใหญ่อืมขาพระเจ้าเลยกัดไว้แต่ก็บ่าเป็นยังขาพระเจ้าเอาลีดักไว้แล้วอยู่ลุ่มถ้ามันลงก็ได้คือว่ามันจะไปใช้บ่ได้ ปลานี่นี่เส้งเกียดเบื้องแค่แลวะวแต่ว่าขาวเขาจะว่าเอาอยู่นั่นนะวเป็นสองสองอยู่แต่ว่ามันโฟกัสอื ตรงหน้าบ้านขาพระเจ้าเนาะนี่ก็คือหน้าขาพระเจ้าเองบรรยากาศทงไฮทงหน้าเขากำล,ลังสีเขากำลังสีทองอะได้ชํานี่คนงานมือนี่แต่ขาพระเจา้าก็สีบเดเลี้วเมื่อยแ้ขาพระเจา้าจะปล่อยอยู่น้องแต่แต่ปลาตัวนี้มันตายแล้วเนี่ย๋ย่ขาพระเจ้าจะเอาออกมาไว้ก่อนนะขาพระเจ้าจะเอาปลาชุบเนยไปถอกไว้อือ เพื่อเ,าเอาไวกินเ้าในช่วงแรงตกแหล่งปิ่งปลาเผาแก่บี้ขางน้องครบสุดแซบ่บสิได้กลับเลยเด้อพี่น้องเลยบบดนี้มันเบิดแล้วป้ามันไม่ได้อืมขอบใจเด้อขอบใจทุกคนที่เขามาติดตามหับสมแต่แต่ต้นจนจบเนาะมื่อนี้วันทิ่พาทุกคนมายามหรีให้หด้เต็มเต็มกระทางแต่ มีคนมาหลักเอาก่อนพี่น้องเลยมีคนมาหลักเอากว่าแต่อ่าขึ้นนี่ค่ะมันพนตกไต่ขึ้นนี่แหละค่ะพระเจ้าบริม่าเนาะถ้าาพระเจ้ามากคพระเจ้าจะทันอยู่แต่ว่ามันมีคนมาหลักเอาก่อนพระว่าพระเจ้าก็มายามสวยนี่ตะเ็นจนขึ้นแล้วก็เลยบอบอทันเขาอ่ามาหันนี่ค่ะพระเจ้าขอจกขิปไว้เพียงเท่านี้เอาไว้พอกันขิปหนาได้ผากติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามข่าพระเจ้าก็เป็นกำลังใจให้ข่าพระเจ้าเห็ุขิปที่อยู่ตามทุงให้ทงหน้าแบบนี้ วิธีการห้าอยู่ห้ากินแบบเศร้าบนนอเขาฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ขาประจาบ๊ายบาย